คลิปวิดีโอของเราไม่ได้มีความขัดข้องแต่ประการใด แต่นี่มันคือโลกของคนตาบอด ขวัญ หญิงสาวมหาลัย คนที่ติดเฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ และอินสตาแกรมเป็นชีวิตจิตใจ ถ้าวันหนึ่งขวัญเจอคนตาบอดกำลังจะข้ามถนน เขาจะทำยังไง
ก็แค่คนตาบอด ไม่ใช่ญาติพี่น้อง จะไปสนใจอะไร
ถ้าขวัญคิดเช่นนี้ อะไรจะเกิดขึ้น แต่ถ้าขวัญคิดอย่างนี้ล่ะ ถ้าทุกคนต่างมีจิตสำนึกสาธารณะกันมากกว่านี้ คนตาบอดก็จะไม่โดดเดี่ยวบนโลกความมืดคนเดียวอีกต่อไป